ครับ สวัสดีครับพบกับครูปอยแล้วนะครับในช่อง SMS Music นะครับ อันนี้เป็น part ที่2นะครับของเพลงถ้าเธอรักฉันจริงนะครับ ทีนี้ในเพลงนี้เนี่ยก็เดี๋ยว part นี้เนี่ยจะเล่นไปกับเพลงแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปดู part 1นะครับ เพลงนี้ก็ไม่ยากเนาะ4คอร์ดวนทั้งเพลงง่ายๆ จบเลยนะครับ โอเค มาลองดูกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะดีดทั้ง 3 แบบที่ผมได้สอนไปนะครับ
คิดถึงมึงนะเว้ย
อันนี้เปิดจาก MV นะครับ
ฉันรู้ดีว่าทุกทีที่เธอมองมาที่
อันนี้ก็ใช้เป็นเหมือนดีดตบก่อนนะครับ
เธอ ทำทุกทางก็เพื่อให้เราอยู่ด้วยกันสายตาและมือของเธอฉันดูอ่อนโยนต่อฉัน แต่ฉันไม่อยากให้เธอต้องเสียใจ เพราะว่า
ดีดก็ได้นะครับ
เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขาไป
อันนี้ก็ใช้ดีนะ
ยังคิดถึงเขายังคิดถึง
ลงลงขึ้นลงขึ้นลง
ฉันใจร้ายแบบนี้ก็อย่าโทษเลยคนดีอยากให้เธอไปเจอคนที่ดี
Major 7 นะครับ มีท่อนนี้นะครับที่เป็นค้าง C ไว้ แล้วก็เริ่มเหมือนเดิมนะครับ
ทุกที่ที่ฉันพยายามมองหน้าเธอแต่สุดท้ายมันก็เบลอกลายเป็นเขาเสียงของเธอบอกรักฉันในทุกคืนตื่นขึ้นมาฉันก็เลยฉันคิดถึงแต่เขาภาวนาเธอไม่ลืมแต่สุดท้ายก็ไม่ลืมยังคิดถึงแต่
เราจะใช้ pattern ล็อกๆก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยน pattern นะครับ ดีธรรมดาก็ได้นะครับ สี่คอร์ดวนทั้งเพลงครับ จะลืมแฟนเก่าไม่ได้อย่างฉัน เป็นไงครับเพลงนี้ไม่ยากนะ เหมาะสำหรับมือใหม่เลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีทริคนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเสียงสูงไปนะครับเราสามารถเลื่อนคาโป้เนี่ยไปได้นะครับก็ถอยลงไปอีกแล้วก็หรือไม่หนีบคาโป้เลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเอ้ยเสียงเราไม่ได้สูงขนาดนักร้องเพราะว่าโดยความที่มันเป็นเพลงร็อกนะครับมันก็ต้องแบบว่าเสียงสูงทรงพลังอะไรนิดนึงนะครับก็เป็นทริคเล็กๆนะครับลองไปฝึกกันดูนะครับถ้ายังงงๆเนี่ยไปลองฝึกใน part ที่ 1 ก่อนได้นะครับแล้วก็เพลงนี้เนี่ยมือใหม่ก็เล่นได้นะครับผมก็อย่างที่คีย์ที่ให้มาเนี่ยอาจจะยากนิดนึงแต่ว่านี่มาปรับไว้ให้แล้วนะครับโอเคยังไงถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีเพลงอะไรที่อยากให้สอนก็ request เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับก็กำลังจัดทำอยู่เรื่อยๆแล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ